สวัสดีครับคันนี้เป็น สองหนึ่งศูนย์ E สองสามศูนย์ ครับ เป็นตองหนึ่งเพิ่งวางเครื่องมาใหม่นะครับเอาเครื่องเดิมออกแล้วก็มีอัตราเร่งอืดเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนี่เป็น เกียร์สี่ สี่เกียร์นะครับดูอัตราเร่งครับทำนะครับ นี่ครับหน่วงมากๆนะครับเนี่ยรถเปลี่ยนเครื่องมา ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะครับเนี่ย เปลี่ยนเครื่องมาแล้ว เร่งไม่ออกเปลี่ยนเครื่องกลับได้ไหมครับเนี่ย นี่ครับ มาดูครับว่าแรงม้าแรงบิดก่อนทำเป็นยังไงนะครับ หัวฉีด E สองสามศูนย์ นะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับ ดูว่าแต่ละหัวฉีดเป็นยังไงบ้างนะครับเท่ากันหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่ารถเพิ่งวางเครื่องมาแล้ว มีอาการ เร่งไม่ออกนะครับ แล้วก็แปดสิบตัวครับแรงม้าแล้วก็แรงบิดหนึ่งร้อยสามสิบตัวถือว่า ไม่ผ่านแน่นอนครับ ถ้าได้วางเครื่องแล้วขึ้นเทสนี้ถือว่าไม่ผ่านแน่นอนครับ แน่ๆครับฝั่งซ้ายนะฮะ ฉีดไม่ได้นะครับ เนี่ยรั่วด้วยหยดครบ อืม โอเคครับ ชัดเจน แปดสิบตัวที่มาเพราะแบบนี้อัตราเร่งนะครับ หลังทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับใช้ E แปดห้า นะครับเรียบร้อยนะครับใส่โปรแกรมเรียบร้อยนะครับของเดิมนี่ยังหน่วงตอนนี้เลิกหน่วงนะครับจะดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ